วันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้ Silver Wolf กันนะครับ โดยผมได้สุ่มไปแล้ว 20 ครั้งนะ ตั้งแต่ตู้เซเล่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะเกิน 90 ครั้งก็จะรวมแล้ว ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ 70 ครั้งนะครับ ก็จะได้การันตีถ้าไม่หลุด rate นะ ตอนนี้ก็จะมีตั๋วทองอยู่ 20 ใบนะครับ แล้วก็เพชรก็น่าจะเพียงพอสำหรับอีก 50 ครั้งที่เหลือไปเลยนะครับสำหรับ ตั๋วทอง 20 ครั้งแรก ถ้าม่วงจะกดข้ามไปเลยนะครับ ก็อ้าวอันนี้หลุดเป็นไลท์โคนมานะ แล้วก็ครั้งที่2อันนี้ในตู้นะครับจะได้เป็นเนสต้ามา แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของเพชรนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มตามสูตรของ Silver Wolf ที่ให้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะ ก็จะเป็นตามตรงหน้าจอนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือ ให้เราเดินไปตรงตำแหน่งของโต๊ะหมากรุกนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างจุดของเก้าอี้2ตัว แล้วก็มองออกไปนะครับ ด้านที่เป็นวิวตรงข้ามกับฝั่งทางเดินนะครับ ให้ตรงตำแหน่งที่เป็นวานโฮโลแกรมนะ โอเค ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะทำได้ก็คือต้องไม่มีตั๋วอยู่เลยนะครับ ใช้เป็นเพชรอย่างเดียวก็คือ จะต้องกดวาร์ปตรงนี้ แล้วก็มันจะขึ้นเตือนว่าให้แลกเป็น Stellar Jade เพชรไหม ก็กดยกเลิกครั้งที่1 ยกเลิกครั้งที่2 ยกเลิกครั้งที่3แล้วก็สุ่มได้เลยนะครับ จริงๆตรงนี้มีจุดสังเกตนะ ถ้าตั๋วที่ปลิวขึ้นไปมันเป็นสีปกติก็คือได้ม่วง แต่ถ้าเกิดเป็นสีรุ้งก็จะได้ทองนะครับ นี่เป็นม่วงก็จะข้ามไปเลยนะ นี่ก็จะเป็นต้านเหิงแล้วก็ได้ไลท์โคนม่วงใหม่กันหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ทั้งหมด50 ครั้งแล้วนะ ต่อไปครั้งที่ 60 1 2 3 ไป ก็ยังไม่ได้ทองนะครับ ข้ามเลยนะ โอเค ได้เป็นเซวาล ต่อไปครั้งที่ 70 นะครับ 1 2 3 ไป โอเค ค่อนข้างลึกนะครับ อันนี้ 70 แล้วนะ อันนี้หลุดเสียดไปนะครับเป็น light cone ม่วง โอเคต่อไปครั้งที่80 1 2 3ไป โอเคได้ลงแล้วครับเป็นทองแล้วแต่ว่าต้องมาลุ้นว่าจะหลุดเด่นหรือไม่นะ โอเคไม่หลุดนะครับได้ Silver Wolf มารีวิวเป็นที่เรียบร้อย โอ้ได้แถมเป็นต้านเถิงด้วย แล้วก็ที่เหลือก็ light cone เรียบร้อยนะครับได้ Silver Wolf มาเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นคลิปรีวิวนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ